ชัยโปธานะครับขอให้ท่านเนี่ยแนะนำนะครับ
เปลี่ยนจะเอาตู้
สำนักงานนะครับจัดหางานนะครับแนะนำจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่นะครับในเชิงของบทบาทภารกิจนะครับว่ามีบทบาทภารกิจอะไรอย่างไรบ้างนะครับรวมถึงจัดหางานเนี่ยมีบริการเกี่ยวข้องกับคนพิการอย่างไรบ้างนะครับขอเรียนเชิญนะครับ
จะเอาได้ซื้อละ
ครับอันดับแรกนะครับก็ขอขอบคุณทาง
เกียร์มันเป็นอย่างมันมาเหมือนได้ดึงก็ได้ดูเอาที่มันไฟขึ้นก็ได้
ท่านประธานนะครับ ท่านผอสมสม
มันมีที่ปรับเนี่ยมุมเนี่ยปรับให้
สมศรีหอกัญญานะครับ และก็กระทรวง ไอ ซี ที รวมทั้งคณะผู้จัดทุกท่านนะครับ
มันไปสองเรียกว่ากัน
ที่ให้เกียรติเชิญทางสำนักงานจัดหางานมาร่วมในวันนี้นะครับ ก็ <laughs> บรรยากาศจะได้สบายๆคุยกันบ้างอะไรบ้างนะครับ
อยากให้บรรยากาศ การคุยกันเนี่ยไม่ไม่เป็นฝ่ายภาครัฐอย่างเดียวหรือฝ่าย ผู้รับอย่างเดียวอันนั้นเราอยากให้มาจับมาเจอกันนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าความต้องการที่แท้จริงคืออะไรผู้ให้บริการที่แท้จริงเป็นอย่างไรอย่างนี้ค่ะก็ทางกระทรวงคงจะประมาณนี้ค่ะจะจัดแบบนี้ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ครับ ครับผมครับผม
ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ค่ะก็
ครับ ก็ขอบคุณในอนาคตคงมีโอกาสได้ร่วมกันทำงานต่อนะครับ แล้วก็วันนี้ถ้าถ้าอยากให้บรรยากาศดีก็อยากให้ผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาได้มีส่วนร่วมนะครับ นะครับ ถ้าอยู่ข้างหลัง ได้ยินไหมครับ หลังสุดได้ยินไหมครับ ช่วยยกมือหน่อยครับ หลังสุดถ้าได้ยินอ้อขอบคุณมาก แสดงว่าเครื่องเสียงโรงแรมนี้ใช้ได้ <laughs> ก็ในเรื่องของภารกิจสำนักงาน วันนี้เรา แปลกใจไหมครับ ใครแปลกใจเหมือนผมไหมครับ ทำไมใช้คำว่าเว็บท่า ธรรมดาเราได้ยินแต่เว็บไซต์ ผมก็เดาๆว่า เอ๊ะ สงสัยจะเป็นท่ารถท่าเรือ ถ้างั้นทำไมไม่ใช้คำว่า ท่าเว็บ <laughs> ขอคำถามก่อนเลยเอาเอาคุยกันสนุกสนุก
ครับก็เว็บท่านะครับถ้าสังเกตว่าท่านมันแปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับคำว่า portal นะครับท่าเนี่ยท่ารถท่าเรือถูกต้องนะครับก็แสดงว่าเวลาเราจะไปไหนเนี่ยเราก็จะสมมติว่าเราจะไปทางรถแล้วก็ไปที่ท่ารถนะครับถ้าเราไปทางเรือก็ไปที่ท่าเรือเพื่อที่จะกระจายไปยังจุดหมายปลายทางที่เราต้องการนะครับเว็บท่าก็เช่นเดียวกันนะครับก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีหลายกระทรวงนะครับสิบเก้ากระทรวงนะครับหนึ่งสำนักนะครับแล้วก็มีหลายร้อยกรมนะครับต่างคนก็ต่างมีภารกิจนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างภารกิจด้านคนพิการนะครับคนพิการเนี่ยก็ไปหาข้อมูลการศึกษานะครับจากกระทรวงศึกษาแรงงานของท่านเนี่ยจากกระทรวงแรงงานนะครับ ด้านสิทธิคนพิการเนี่ยจากพมจ.ต่างๆนะครับซึ่งก็ค่อนข้างยากนะครับในการจะหาข้อมูลครบกระทรวง ไอ ซี ที ก็เลยจัดทำเว็บท่านะครับเวลาท่านเข้ามาเว็บท่าสำหรับคนพิการ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ดับเบิลยู ดี เอส ไทย ดอท คอม แล้วเนี่ยท่านก็สามารถที่จะไปลิงก์ไปยังจุดต่างๆได้เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องตรงนี้ผมจะนำเสนอในช่วงบ่ายนะครับ
ครับ ก็ก็ ก็ขอดูดูของเว็บท่าของเขาที่เปิดตั้งแต่แรกใช่ไหมครับก็ดีสรุปแล้วก็ผมผมเดาถูกนะครับ
ครับถูกต้องนะครับท่านมี
ก็กลายเป็นท่าเว็บหรือเว็บท่าอะไรก็ว่าไป
อ่า ได้ครับ ด้านจัดหางานนะครับมีบทบาทยังไงบ้างครับเรื่องเรื่องของบริการด้านคนพิการนะครับ
ครับเอาขอขออนุญาตเป็นพูดภารกิจรวมก่อนแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวขอดูเว็บไซต์ไหนๆก็พูดเรื่องเว็บไซต์ก็เอาเว็บไซต์ผมมาให้ดูนะครับ นี่คือเว็บไซต์ของสำนักงานจัดหางานจังหวัดนะครับ ก็เบิร์นไปเว็บ M นะครับ E เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ Employment นะครับเชียงใหม่ Employment ท่านง่ายๆนะครับเข้า Google พิมพ์คำว่าจัดหางานจังหวัดเชียงใหม่ก็สามารถเข้าได้นะครับก็ ต่อไปก็คงต้องลิงก์กับทางของเว็บท่านะครับจะได้
ใช่ครับใช่ครับยินดีครับ
จะได้ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเหนื่อยก็เข้าเว็บท่าของท่านก็ใช้ได้นะครับ
ใช่ครับ
ก็ในเรื่องของภารกิจสำนักงานจัดหางานจังหวัดนะครับ ชื่อบอกแล้วว่าจัดหางานก็คือมีหน้าที่จัดหางานให้แก่ ผู้ที่ต้องการหางานทำนะครับ ฟรีไม่เสียเงินนะครับทั้งคนปกติและคนพิการนะครับ ในเมื่อเรามีหน้าที่หางานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดต่อประชาติดต่อประสานงานกับนายจ้างนะครับก็คือทุกท่านในที่นี้ถ้าท่านต้องการลูกจ้างนะครับ ท่านสามารถมาใช้บริการได้ที่สำนักงานมาแจ้งตำแหน่งงานจ้างรับสมัครลูกจ้าง รับสมัครพนักงานอะไรก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ก็ฟรีไม่เสียเงินนะครับ นะเพื่อให้ครบวงจรบริการทั้งนายจ้างลูกจ้างไม่เสียเงินนะครับ บริการจัดหางานในประเทศยังไม่พอเรามีบริการส่งคนไปทำงานต่างประเทศนะครับฝากทุกท่านประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับช่วงนี้รัฐบาลจะส่งไปทำงานประเทศเกาหลีกับอิสราเอลนะครับก็มีก็มีโครงการส่งไปหลายๆประเทศนะครับ ภาษาคนไปทำงานต่างประเทศนักรบแรงงานทั้งหลายเขาเรียกว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายหรือค่าหัวนะครับ ถ้าไปกับภาคเอกชนแต่ถ้าไปกับภาคราชการเนี่ยก็ไม่ต้องเสียเงินค่าหัวครับแต่ว่าท่านต้องออกเงินค่าใช้จ่ายเองอย่างเช่นไปเกาหลีก็จะเสียเงินประมาณ สองหมื่น บาท แต่ทำงานเดือนเดียวก็ได้คืนแล้วนะครับถ้าไปทำงานเกาหลีนะครับก็ไปไป เกาหลีอิสราเอลอะไรพวกนี้นะครับทำงานเดือนบาทนั่นเองนะครับค่าตรวจโรคค่าอะไรก็ว่าไปรวมๆแล้วประมาณ สองหมื่น บาทท่านก็สามารถไปทำงานต่างประเทศได้ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าค่าหัวหรือค่าบริการนะครับนะครับจอจอที่สองก็คือจัดนะครับ อาจจะสลับนิดหน่อยก็คือว่าถ้าไม่สามารถที่จะจ้างงานคนพิการได้ก็ให้จัดนะครับขออนุญาตดูดูเอกสารคือจัดอำนวยความสะดวกให้คนพิการสามารถที่จะ มีงานทำมีรายได้นะครับเช่นจัดที่ขายของให้นะครับจัดที่ขายของ นะครับ รับรับเหมาช่วงรับสัมปทานอะไรก็แล้วแต่นะพูดถึงเรื่องจัดนะครับให้บริการให้คนพิการสามารถมีงานทำและมีรายได้ นะครับนี่คือเรื่องของจัด อันดับแรกก็คือสรุปจ้าง ถ้าไม่สามารถจ้างได้จริงๆก็ขอให้จัดอำนวยความสะดวกให้ให้เขามีอาชีพมีงานทำ ทางเลือกสุดท้ายคือถ้าจ้างไม่ได้จัดไม่ได้ก็ต้องจ่ายเงินเข้ากองทุนสำหรับการจ่ายเงินเข้ากองทุนรายละเอียดก็คงต้องทางท่านพมจ.จะให้รายละเอียดได้ดีครับผม
นะครับก็ มีความรู้ใหม่หลากหลายด้านนะครับทั้งอาชีพต่างๆที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ข้อมูลที่อยู่ใน รวมถึงตำแหน่งงานนะครับมีตำแหน่งงานหลากหลายนะครับทั้งในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หลากหลายนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับ